ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ฝนตก ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา ในเมื่อเรานัดลูกค้าแล้วเราก็ต้องไปที่ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย การเดินทางหมอกหนาวิวสวย อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วแอดขอถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะลูกค้าบอกว่าทางร้านมีทีมงานมาบริการหลากหลายทีม แต่ละทีมบริการประทับใจพ่อมาก ถามว่าทำไมพ่อถึงตัดสินใจซื้อสินค้าของทางบริษัท พ่อตอบว่าเห็นหลานซื้อทั้งเครื่องกรองน้ำใช้และตู้หยอดเหรียญเป็นช่องทางในการหารายได้เสริม พ่อก็แก่แล้วไม่ต้องออกไปไหน ก็มีรายได้เข้ามา จึงตัดสินใจซื้อ เพราะเวลาพ่อเดินทางไปไหน พ่อสังเกตเห็นตามบ้าน มีแต่เครื่องของบริษัทตั้งอยู่ เลยรู้สึกมั่นใจในตัวสินค้าและบริการของบริษัท ให้ทางร้านจัดมาเลย2เครื่องทั้งเครื่องกรองน้ำใช้และตู้หยอดเหรียญและให้แม่จัดการรีวิวให้ทางร้านเลย ลูกค้าที่ต้องการคำปรึกษาปัญหาเรื่องน้ำสามารถแอดไลน์หรือโทรมาที่ 0645458654 หรือจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ